คืออย่างนี้ครับคอนเสิร์ตนี้ครับเป็นสิ่งหนึ่งที่ไม่ได้เคย คิดเอาไว้ก่อนนะครับเราทำงานกันแบบไม่ได้มองปลายทางหรอกว่ามันจะมีวันนี้ครับแต่พอมันถึงวันที่แบบเหมือนถูกถีบออกมาว่าเฮ้ยคุณต้องจัดนะอะไรเงี้ย มันก็ไม่คิดหรอกว่าจะเป็นไปได้ที่มันเกิดขึ้นได้นะครับหนึ่ง คือผู้ชมนะครับวันนี้ซื้อบัตรกันเข้ามาขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณนะครับ อีกท่านหนึ่งครับเป็นสปอนเซอร์ หลายๆเจ้าวันนี้นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยเราวาดฝันคอนเสิร์ตนะครับว่าอยากให้มีเพื่อนๆมาเล่นอยากแบบให้ลิปตามาเล่นอยากให้แบบมีคอรัสอยากให้มีเครื่องเป่าอยากให้แบบ band มันเต็มๆสิ่งเหล่านี้นะครับมันเป็นงบประมาณทั้งนั้นครับ ผมก็ มันจะเกิดไม่ได้ครับถ้าไม่ได้มีสปอนเซอร์หรือผู้สนับสนุนนะครับ ทางผมเองนะครับเป็นวงเล็กๆนะครับ สิ่งตอบแทนนั้น น่าจะตอบแทนอะไรไม่ค่อยได้หรอกครับพูดก็ไม่เก่ง ขายก็ไม่เก่ง นะครับ ผมน่าจะมีไม่กี่อย่างครับที่ผมเก่งขอเครื่องดื่มหน่อยฮะ สิ่งที่ผมทำให้ได้นะครับ คือการดื่มให้ครับ ขอบคุณสปอนเซอร์นะครับ ท่านต่อมาครับวันนี้มีครอบครัวของผมมาดูด้วย นะครับ คุณแม่คุณพ่อน้องสาวนะครับพี่ชายนะครับที่ผลักดันมาตลอด นะฮะแล้วก็ แน่นอนครับวันนี้คุณแม่มาให้กำลังใจ นะฮะ เราเป็นลูก เอาจริงบุญคุณแม่บุญคุณของคุณแม่ มันทดแทนไม่หมดอยู่แล้วครับ สิ่งที่ผมพอจะทำให้ได้ คือการดื่มให้ครับ คอนเสิร์ตก็สนุกดีเหมือนกันนะ พูดถึงแม่ไปแล้วครับ เหลือคุณแม่อีกหนึ่งท่าน จริงๆแล้วเขาก็ ไม่ใช่คุณแม่หรอกครับแต่เขาดูแลเปรียบดั่งคุณแม่ นั่นคือภรรยาของผมนะฮะ ทุกวันนี้การทำงานของผมนะฮะ ง่ายมาก ตื่นให้ทัน แล้วเอาตัวเองไปที่รถ แค่นั้นเลยครับ เขาจะจัดเตรียมเสื้อผ้าสีเสื้อต้องห้าม สถานที่ผมไม่ต้องรู้ครับผมรู้แค่เวลาครับผมนั่งรถไปทุกทำงาน ถึงเวลา มารับ ไม่แน่ใจว่ารัก หรือคุมความประพฤติ หรือผมทำตัวไม่น่าไว้ใจ ไปต่างจังหวัดเขายังจัดกระเป๋าให้เลยครับเดี๋ยวนี้ น่ารักสุดๆแน่นอนครับบุญคุณยิ่งใหญ่ขนาดนี้ ไม่ใช่ดื่มให้แน่นอน เดี๋ยวผมลืมคิดถึงตอนเก็บเลยวะ คิดว่าจะร้องเพลงให้ครับวันนี้ ซึ่งเพลงที่จะร้องวันนี้นะครับผมเคยเล่นตอนสมัยจีบเขา นะฮะ เล่นไปครั้งหนึ่งแล้วครับแล้วก็ เขาก็หันมาสบตากับผม แล้วก็พูดขึ้นมาว่า เคยเล่นให้ใครฟังมาบ้างแล้ว นะครับ มาคุเฉย แต่ไม่เป็นไรครับวันนี้ผมจะหยิบมาเล่นอีกครั้งหนึ่ง นะครับเพื่อเป็นการบอกเขาว่า ต่อจากนี้เพลงนี้เป็นของคุณคนเดียวครับ
แล้วใครเลยจะรู้ คืนนี้เราไม่อยู่ ด้วยกัน ฉันจึงขอเธอนั้น มาพูดคุยกันที่บ้านฉัน อยากจะเจอกับเธอเฝ้ารอมาหลายที ตั้งนานไปแล้วที่เราไม่เจอกันสักที ทรมานจนฉันรู้ดี แต่ขอหอมเธอสักครั้ง คอยลูบหลังให้เธอ ก่อนนอน คืนนี้ฉันมีคนรัก อยู่ข้างกายและเธอกำลังพักผ่อน อยากโอบกอดรักเธอไว้แนบกายให้ฝันดี จดจำคืนนี้เอาไว้อีกนานหลายปี อยากหอมเธอทุกนาที อยากหอม ทุกครั้งที่เธอชิดใกล้ กายของเธอช่างมีความหมาย และตรึงตรึงในใจข้างใน ลึกเข้าไป เพราะใคร
ทุกท่านครับวันนี้ไม่ใช่แค่ วันคอนเสิร์ตใหญ่ของพวกเรานะครับ จริงๆภรรยาครับขึ้นมารถด้วยกันนะครับตอนเช้าบอกแล้วว่า เธออย่าบอกนะ อย่าพูดบนเวที ไม่เป็นไรครับ ตอนนั้นผมตอบไปว่าไม่ โอเคกูโกหก วันนี้เป็นวันเกิดภรรยาของผมด้วยครับ ภรรยาผมอยู่ไหนนะฮะ เอาจริงผมรู้อยู่แล้วแหละผมล็อกที่นั่งเขาไว้ แต่ถ้าเดินไปผิดนี่ตลกเลยนะ ใช่ไหมนะใช่ไหมนะ มีการชี้ตัวด้วยนะครับหนีไปหรือยังนะฮะ ณนนท์ยังหนีนะครับถ้าเป็นหนีผมนี่ ตลกนะ นี่คือภรรยาของผมนะครับแล้วก็นั่งอยู่คุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับ เอาจริงหลายท่านทราบอยู่แล้วนะครับว่าผมกับภรรยาเนี่ยแต่งกันมาแล้วนะครับประมาณ10 ปี นี่จะประมาณเข้าปีที่11แล้ว นะครับนี่คุณแม่จำได้11 ปีอย่างแม่เข้าปีที่11ผ่านกันมาหลายอย่างแล้วครับผ่านกันมาทุกอย่างนะครับทั้งเรื่องดีเรื่องไม่ดีนะครับทะเลาะกันเยอะแยะมากมายแน่นอนเป็นชีวิตคู่ครับ สิ่งหนึ่งครับที่ผมไม่เคยทำมาก่อนนะครับ ผมไม่เคยขอแต่งงานภรรยามาก่อนเลยครับ ผมเป็นผู้ชายช่วยๆคนหนึ่งครับวันที่ผมไปขอ ทางบ้านเขาครับผมไปแค่บอกว่าบอกคุณพ่อว่า คุณพ่อครับวันนี้มากินข้าวกัน มาขอลูกสาวคุณพ่อนะ บอกแค่นั้นเลยครับแต่ว่า ไม่เคยบอกอะไรภรรยาเลย นะครับคุยกันว่าเดี๋ยวแต่งกันวันนี้นะหาเลิกปุ๊บแล้วก็แต่งเลย บางทีผู้ชายมันก็ช่วยอย่างนี้แหละครับ เราอาจจะลืมสิ่งที่ เขาอยากได้ แน่นอนครับว่า10 ปีที่แล้วไม่ได้ทำแต่ไม่มีอะไรสายเกินไปครับ ต้องบอกว่า ผมเตรียมของมาด้วยฮะ นี่ พี่ชัด พี่จอยครับ ขอบคุณที่ดูแลกันมานะครับ ดูแลกันมาเป็น10 ปีนะครับ ชีวิตคู่มันก็มีกระทบกระทั่งกันบ้างเป็นเรื่องปกติ สิ่งที่สำคัญคือทุกวันนี้เรายังอยู่ด้วยกัน นะครับ ขอบคุณที่ ดูแลกันมา ฉันจะอยู่เป็นภาระเธอต่อไป นะครับ เราจะแก่ไปด้วยกันนะ
อยากเก็บความรักเธอไว้แนบกายให้ฝันดี จดจำคืนนี้เอาไว้อีกนานและหลายปี อยากหอมเธอทุกนาที อยากหอม ทุกครั้งที่เธอชิดใกล้ กลิ่นกายของเธอฉันมีความหมาย และตรึงภายในใจข้างใน ลึกเข้าไป เพราะใคร อยากหอมทุกครั้งที่เธอชิดใกล้ กลิ่นกายของเธอฉันมีความหมาย ตรึงภายในใจข้างใน ลึกเข้าไป แค่เพียงเธอยอมขอหอมเธอก่อนในคืนนี้ ในคืน นี้
กรุณาปิดไฟด้วยครับ ขอดนตรีสักหน่อยได้ไหมฮะ คือถ้าเป็นงานแต่งอะผมก็เข้าใจนะครับ แต่พอเป็นคอนเสิร์ตก็รู้สึกแปลกๆแต่ ขออนุญาตนะครับ